ไปดูการเข้าแถวที่แถวตรง ตรงไหนไปดู
ผมนายธนาสุโสตำแหน่งพนักงานดับเพลิงวันนั้นที่สำนักงานเทศบาลคลองโขบจังหวัดสกลนครขณะเข้าแถวเคารพธงชาติอยู่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่เทศบาลตองโขบจังหวัดสกลนครเจ้าหน้าที่กำลังเข้าแถวตอนเช้ากันอยู่เฮ้ยจะเข้าทำไมอ่ะมาเล่นกันมาเล่นกันฮะเฮ้ยเฮ้ยเขาเข้าแถวกันอยู่เด็กที่ไหนมาชวนเจ้าหน้าที่เล่นเนี่ยฮะไอ้นี่ไงนี่ไงมาเล่นกับเรานะมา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 อ้าวมันไม่ใช่เด็กครับแต่มันเป็นหมาครับเฮ้ยไอหมาเขาเข้าแถวกันอยู่แกจะมาเล่นอะไรนะนะเล่นหน่อยนะเล่นหน่อยนะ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 เดี๋ยวค่อยเข้าแถวก็ได้นะมาเล่นกับเขาแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักจะใกล้มากไปแล้วชักจะใกล้ละออกไปออกไปออกไป ออกไป โอ้โห ไอหมาตัวนี้มันไม่รู้จักกาลเทศะจริงๆเขาเข้าแถวกันเป็นระเบียบดูสิมันมาไล่งับเฉียวไปเฉียวมาอยู่เนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยสงสารพี่เขาเหลือเกินจะทำตัวตรงๆเฉยๆก็ไม่ได้เพราะมันงับใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกทีโอ้โหจะเล่นกับมันก็ไม่ได้เดี๋ยวผิดระเบียบ โอ้โหไปไปออกไปแกจะงับสูงไปไหน ดูสิเจ้าหน้าที่คนอื่นแอบขำกันใหญ่ครับแต่เจ้าตัวเนี่ยขำไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว เอ้า พี่ไปไหนอ่ะพี่ไปไหนพี่ไปไหนผมไปด้วยไอ้งับติดไปเลยอ่ะโอ้โหพี่คนนี้เข้าแถวไม่ไหวถึงกับต้องยอมแตกแถวพาหมาออกไปเคลียร์นอกแถวอ่ะมันนี่เลยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะพี่จะทำอะไรผมไม่ลงหรอกพี่ทำอะไรผมไม่ลงหรอกเพราะผมน่ารัก
น้องหมาของฉันน่ารัก น้องหมาของฉันน่ากอด ฉันรักของฉันตลอดมันช่างน่ากอดน่ารักจริง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น้องหมาแถวนั้นไม่ยอมให้เข้าแถวดีๆมาชวนผมเล่นด้วยมางับแข้งงับขาดึงกางเกงผมสุดท้ายผมไม่เป็นอันเข้าแถวเลย
ดูจากอาการแล้วน่าจะเป็นหมาแสนรู้และรักสนุก
ขอขอบคุณคุณสถานสับโสพนักงานดับเพลิงเทศบาลตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครเรื่องสุนัขกวนตอนเข้าแถว